สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้พามาดูหน้างานลูกค้านะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพื้นที่ขนาด2ไร่นะครับมีขุดบ่อ2ลูกนะครับลูกใหญ่ตรงนี้1ลูกนะครับแล้วก็ลูกเล็กข้างในครับ ก็วันนี้เข้ามาเริ่มทำงานได้ประมาณ3วันแล้วนะครับอันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับที่แมคโครกำลังทอยดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นโคกนะครับเดิมเนี่ยเรามาทำแปลงนี้ให้ลูกค้าไว้แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่ผม ได้ลงไว้นะครับตอนนี้ลูกค้าเขาขยับขยายนะครับซื้อที่เพิ่มนะครับก็ ตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่ปลูกบ้านแล้วนะครับมีสวนมีอะไรละนะครับแต่ว่าเขาอยากได้พื้นที่ปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับเขาก็เลยซื้อที่ด้านข้างเพิ่มอีก2ไร่นะครับแล้วก็จะทำบริเวณตรงนี้เป็นสวนต้นไม้อีกทีหนึ่ง นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ ที่ตรงนี้นะครับเราทำการขุดบ่อเก็บน้ำนะครับลูกใหญ่นะครับลูกนี้ลูกใหญ่ครับขนาดประมาณ400กว่าตารางเมตรนะครับความลึกของบ่อนะครับตอนนี้เราเพิ่งลึกไปได้แค่1.50 เมตรนะครับเราจะลึกทั้งหมดประมาณ 5-6 เมตรนะครับโดยเราจะขุดเป็นชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะครับ1.50 เมตรแล้วก็เดี๋ยวเว้นเบิร์มนะครับเว้นเบิร์มแล้วก็ลึกต่ออีกนะครับเป็น step step เป็นขั้นบันไดลงไปเรื่อยๆจนได้ความลึกอย่างที่เราต้องการนะครับก็คือ 5-6 เมตรนะครับดินทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ขุดได้จากบ่อนะครับก็ขึ้นมาถมนะครับทำโคกตรงนั้นนะครับออกมาประมาณ6เมตร นะครับ กว้างเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็ทำคันนะครับ2ด้านนะครับก็คือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างเพราะว่าด้านนี้นะครับเป็นคันอยู่แล้วนะครับลูกค้าเขาทำไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วครับตรงนี้นะครับเราเข้ามาทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องมีคันแล้วนะครับเราก็จะทำคันแค่ สองด้านตรงนั้นพอนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นโคก นะครับแล้วก็เดี๋ยวภายในพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นต่ำๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะเสริมดินเข้าไปนะครับเพื่อยกระดับความสูงเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่นานะครับถ้าหากไม่ยกพื้นเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับเวลาที่ฝนตกนะครับน้ำอาจจะขังได้นะครับเพราะมันเป็นระดับพื้นนาน้ำมันจะไม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเรายกขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะสามารถปลูกต้นไม้ได้ นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับก็เป็นพวกกล้วยนะครับพวก พยุงนะครับมีพวกพยุงยางนานะครับเขาก็จะปลูกยางนาเป็นหลักนะครับเพราะเขาบอกว่ายางนามันทนน้ำนะครับเขาก็เลยเน้นเป็นยางนานะครับส่วนบ่อลูกนี้นะครับเป็นบ่อลูกเล็กนะครับบ่อลูกเล็กลูกนี้ก็คล้ายๆเป็นหลุมขนมครกนะครับเขาก็จะเลี้ยงพวกปลานะครับไว้ในนี้นะครับก็จะมี ที่หลักๆที่เขาจะลองเลี้ยงคือจะเลี้ยงเป็นปลาหมอนะครับจะเอาลองเลี้ยงปลาหมอดูนะครับเพราะว่าในบ่อใหญ่ของเขาเนี่ยคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ยนะครับเขาเลี้ยงเป็นพวกปลานิล นะครับเลี้ยงปลานิลไปแล้วอันนี้เขาก็จะลองเลี้ยงปลาหมอดูบ้างนะครับ อันนี้บ่อลูกเล็กนะครับความลึกของบ่อลูกนี้จะอยู่ประมาณ2เมตรนะครับเขาไม่อยากได้ลึกมากนะครับเอาไว้เลี้ยงปลาเล็กๆนะครับส่วนลูกใหญ่ก็จะไว้เป็นเก็บน้ำ หลักๆนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ติดกับคลองส่งน้ำด้านหน้านะครับ คือพอติดกับคลองส่งน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการฝังท่อนะครับฝังท่อเข้านะครับเพื่อดึงน้ำเข้ามาใช้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี นะครับบวกกับดินที่นี่เป็นดินเหนียวด้วยนะครับก็เก็บน้ำอยู่นะครับอันนี้เป็นคลองหน้าที่ดินนะครับ ที่ใครที่มีคลองแบบนี้นะครับมันเหมาะกับการทำเกษตรมากๆนะครับเพราะว่ามันจะดูแลการจัดการน้ำง่ายนะครับแต่ถ้าหากว่าที่ อยู่ห่างน้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำ นิดนึงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้นะครับเขาก็ใช้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นปั๊มน้ำบาดาลนะครับเข้ามาช่วยนะครับก็ช่วยได้เยอะมากนะครับแต่ว่าถ้ามีแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้นะครับ จะดีกว่านะครับ บริเวณทางด้านนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นคันล้อมนะครับกว้างประมาณ3เมตร นะครับดินเป็นดินเหนียวนะครับก็ค่อนข้างที่จะเละนะครับเพราะว่าตักขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเปียกนะครับมันมีน้ำนะครับซึมขึ้นนะครับแล้วก็ ดินก็จะเปียกตาม พื้นที่นะครับเพราะว่ามันมีน้ำและบวกกับเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่นานะครับ ก็ยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะทำงานได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะตากทิ้งเอาไว้นะครับ พอมันแห้งดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บขอบเก็บอะไรมันก็จะดูเรียบร้อยทุกอย่างก็จะดูสะอาดตานะครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับจะเป็นทางเข้า นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทางเข้ารถยนต์นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการทางเข้าแค่ทางเดียว ก็คือเขามีอยู่แล้วทางเดียวด้านที่เดิมเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำเป็นแค่คันเอาไว้แค่คนเดินเข้าเดินออกแค่นั้นพอ แล้วก็รถมอไซค์ซาเล้งแค่นั้น นะครับ ก็จะกว้างประมาณสัก 2 เมตร นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ฝังท่อนะครับ เข้ามาบ่อลูกเล็กนะครับ ก็เราเพิ่งเข้ามาทำงานได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจขุดทำโคกหนองนานะครับทำสวนเกษตรนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ หรือใครมีแบบอยู่แล้วนะครับ อยากจะเข้ามาคุยกับเราก็เข้ามาได้นะครับ บริษัทเราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็จะเดินทางเข้ามาคุยกับเราก็ได้นะครับ หรือจะนัดติดต่อไปดูพื้นที่ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ